สวัสดีค่ะ
สายแรกผู้โชคร้ายของเราต้องร้องเพลง
ฮัลโหล
หื
ค่ะพี่ ค่ะ
สวัสดี
ค่ะฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ใครคะ
พี่เกดค่ะ
พี่เกดโทรมาจากไหนคะ
พัทยาค่ะ
โอ้โหชลบุรีสองสายแล้ววันนี้ พร้อมยังคะ รู้ยังว่าเกมที่สามคืออะไร
ยังไม่ทราบเรื่อง
เอาปากกา
มัวแต่โทรมัวแต่โทรอยู่อะค่ะ
ต้องร้องเพลงนะคะ เกมเนี้ย
เลยนะคะ
ต้องร้องเพลงนะคะ เกมนี้
ค่ะค่ะร้องเพลงอะไรคะ
เพลงอะไรก็ได้ตามใจเลย คือเกมเนี้ยเราอยากแจก ก็คือโทรมาร้องเพลงสักหนึ่งท่อนสองท่อนก็ได้ แล้วเราก็แจกเลยหมอน DekDern นะคะ
Happy birthday to you
อย่าพึ่งสิเอาเพลงอื่น เพลงอื่น อ่ะ เรามีกติกาใหม่เพิ่มใหม่ไม่เอา Happy Birthday ไม่เอาเพลงชาติ โอเคไหม อ่ะ ให้เริ่มใหม่ หรือจะสละสิทธิ์ให้เพื่อน
สละสิทธิ์จ้าร้องเดี๋ยวนี้ละค่ะ
ๆร้องไหมคะร้องเลยค่ะ
บอกว่าฉันนั้นยังรักเธออยู่เสมอ
เอาท่อนหนึ่งเอาให้ครบ เอาให้ครบ อยากแจกแล้วค่ะ
คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว อะไรที่หวังก็พังไปตั้งนานแล้ว แต่ชีวิตไม่รู้ทำไม ยังคงค้างคาใจ ไม่มีวันใดที่ฉันไม่จดจำ
เพราะมากร้องเพราะกว่านี้ได้อีก ก็รับไปเลยนะคะ หมอน เดี๋ยวจะมีทีมงานคุยด้วยนะคะ อย่าเพิ่งวางสายนะ
ค่ะ
ค่ะ เหลืออีกสองสาย